สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ ฮานอยของเฮาเมื่อวานนี้ก็เข้าถือ เต็มเต็มอีกแล้วเนาะค่ะ เข้าเลขวิ่งเลขเด่นเลขเจาะเนาะค่ะเมื่อวานนี้เป็นจังไดพี่น้อง เอฟ ซี โชคดีโชคหมานกันแน่บ่เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าได้ เบิ่งได้ ลุ้นก็สิโชคดี กับทางช่องเฮาอยู่เนาะค่ะ ฮานอยเฮาก็ถืกซุมือซุมือเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่มี เอฟ ซี เข้าเบิ่ง หลังจากปีใหม่แล้วถ้าบ่มี เอฟ ซี เข้ามาเบิ่ง แอดก็สิเซาเฮ็ดเด้อค่ะแอดก็สิเซาลง ฮานอยเซาลงลาว แอดก็สิเฮ็ด เบิ่ง ซื้อเองแต่เจ้าของเนาะค่ะมื้อวานนี้แอดก็ได้นำอยู่มื้อละ ห้าบาทสิบบาทเนาะค่ะแอดก็เล่นเอาไว้อยู่ ห้าบาทสิบบาทได้แอดก็ได้บ่หลายเสียแอดก็เสียบ่หลายมันก็ เล่นพอได้ม่วนเนาะค่ะคือจังแอดบอกพี่น้อง เอฟ ซี นั่นล่ะแอดก็เล่นคือกัน แอดเล่นพอได้ลุ้นได้เบิ่งไปแต่ละมือเนาะค่ะ ได้เฮาก็บ่ได้หลายเสียเฮาก็บ่ซีเรียสเนาะค่ะเฮาก็เล่นเพื่อความสนุกเพลิดเพลิน แอดก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะแอดให้เบิ่งให้เล่นเอาไว้เพื่อความสนุกเพลิดเพลินเท่านั้นเนาะค่ะ แล้วก็ที่แอดลงคลิปไปแต่ละมือก็พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็เบิ่งมือละ สิบกว่าคนเนาะค่ะ หลังจากปีใหม่นี่แล้วแอดก็สิเซาเฮ็ดเซา ลงฮานอยกับลาวสตาร์เนาะค่ะ แอดก็สิเฮ็ดตั้งแต่ หวยรัฐบาลอย่างเดียวเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเข้าใจตามนี้เด้อค่ะ มื้อนี้ แอดก็สิมีเลขวิ่งเลข เจาะเลขเด่นมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ติดตามกันคือเก่าเนาะค่ะ ก่อนสิเบิ่ง ฮานอยมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมื้อวานนี้ก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะฮานอยของเฮามื้อวานนี้ เฮาให้เด่นไว้แปดกับสอง เด่นพิเศษเจ็ด กับสาม ปกติศูนย์กับหก วี ไอ พี กับศูนย์กับหกเนาะค่ะ พิเศษก็ออก หกเก้าแปด สองสองเนาะค่ะ เข้าเลขวิ่ง รูดของเฮาเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ แล้วก็เข่าเป่าสองสองน้ำเนาะค่ะ มาปกติ ปกติก็มาเข่าเลขเด่น คือเก่าเนาะค่ะ เข่า หนึ่งห้าเจ็ด สามศูนย์เนาะค่ะเฮาให้เด่นไว้ พิเศษเจ็ดกับสาม ปกติก็ออกหนึ่งห้าเจ็ดสามศูนย์เนาะค่ะ มา วี ไอ พี วี ไอ พี เฮาให้เด่นไว้ ศูนย์กับหก วี ไอ พี นี่บ่เข้าเลขเด่นเนาะค่ะ แต่ว่าเข้าเลขวิ่งอยู่หลักร้อยคือเก่าเนาะค่ะ เข้าเลขวิ่งสองสามสาม ก็เข้าอยู่เลขเด่นพิเศษคือสามคือเก่า สามกับเจ็ดคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่า ฮานอยของเฮาวันที่สิบแปดนี่ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นให้ เด่นมาตัวใดเฮาก็มาเบิ่งมาชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ นี่ค่ะฮานอยวันที่สิบแปด เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิ่งรูดเจ็ดกับแปดค่ะ วิ่งรูดเจ็ดกับแปด เด่นพิเศษสองกับแปดปกติศูนย์กับหก วี ไอ พี แปดกับสี่ คือเลขเด่นเนาะค่ะ เลขแปดชนกันอยู่ สอง น้อยเนาะค่ะ วี ไอ พี พิเศษแล้วก็วิ่งรูดก็มีแปดเนาะค่ะ จับคู่ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็จับคู่ให้ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปด สองสี่สองหกสองแปดสี่แปด ตัวเพิ่นให้เล่นมือนี้ก็คือ ศูนย์สี่ศูนย์แปดสองหกสองแปดสี่แปดนี่ล่ะค่ะ เลขเจาะที่อาจารย์เซียนซาอูเน้นให้มือนี้ สามตัวก็สิมีอยู่หกคู่หกหางสามตัวก็สิมีสามสองหก สองห้าแปดสองหกห้า ห้าแปด โทษค่ะห้าหกแปด แปดสองหกแปดสองสี่ ตัวเพิ่นให้เล่นก็คือ สามสองหกแปดสองหกแปดสองสี่นี่ล่ะค่ะคือ ฮานอยมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี มักกะจังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะ ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ ถ้าบ่มีคนเบิ่งทางอาจารย์ เซียนซาอูเพิ่นก็สิเซาเฮ็ดมาให้เฮา ได้เบิ่งได้ตามกันเนาะค่ะ มื้อนี้ แม่น้อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่กับลาวสตาร์ กับฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้สุขีสุขขัง สตังค์มีใส่บ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ